PP Go อี พี นี้เราจะไปเที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากเท่าไหร่ นั่นก็คือจังหวัดราชบุรีนั่นเอง เพราะเราจะพาทุกคนไปที่เที่ยวที่สามารถไปได้ทุกเพศทุกวัยในจังหวัดนี้ ในทริปนี้จะแตกต่างจากที่ผ่านๆมา เพราะเราจะมาทดลองใช้กล้อง Action Camera ตัวใหม่ Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ สี่
ตอนนี้เราอยู่แมคโครราชบุรีซื้อของไปแคมป์
เนื้อเนื้อ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของเนื้อ
อ๋อ
ไปเริ่มกันด้วยที่แรก อุทยานหินเขางู
ตอนนี้เราอยู่อุทยานแห่งชาติ คือเมื่อก่อนเนี่ยที่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้น้องชาย ครับพี่ มันเป็นแบบเขาเป็นทำเป็นเหมืองเหมืองหินอะระเบิด เฮ้ยเมื่อกี้กำลังปวดตดเลยก็จะสาธิตเสียงให้ฟัง
อุทยานหินเขางู จุดเช็คอินสุดฮิตประจำจังหวัด รายล้อมไปด้วยภูเขาหินปูน หากใครต้องการภาพถ่ายสวยๆ บอกเลยว่าที่เนี่ยไม่ควรพลาด
คือคิดดูดิว่าเมื่อก่อนอะ มันเป็นเหมืองมันจะเสียงดังขนาดไหนพี่ว่ามันต้องดังมากเนี่ย
น้ำมันเกิดการหมุนเวียนน้อย มันก็เลยเป็นเขาเรียกอะไรตะไคร่ในน้ำเยอะ
อ๋อ
น้ำมันไม่หมุนเวียนเอาไว้ง่ายๆ
แสดงว่านี่คือสกปรกมาก ใช่ไหม
เอออยากรู้ก็ลองชิมดู
มาตอนเที่ยง อากาศก็จะร้อนๆหน่อย จะเห็นแบบเป็นรอยหินเนี่ยตรงโน้น จริงมันเหมือนนี่นะ แกรนด์แคนยอนนะไม่เคยไปเหมือนกัน ก็เป็นที่เที่ยวใกล้กรุงเทพที่แบบเรามาไม่ยากอะราชบุรีขับรถประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว คืออยู่นี่มันก็จะมีกิจกรรมให้ทำด้วยนะ คือเป็นแบบปั่นเรือเป็ด เป็นเรือเป็ดนู่นนะมีคนปั่นอยู่ ตรงนู้น
สถานที่ต่อมา ถ้ำเขาบิน เป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ ซึ่งมีค่าเข้าชมสำหรับเด็ก สิบบาท
คืออะไรเนี่ย
ผมแย่
อะไรวะร้อนก็ไม่ไปมืดก็ไม่อยู่อะไรวะ
ผมแย่ผมแย่
ตรงนี้เราอยู่ในถ้ำเขาบินเป็นเขาหินย้อยคืนนี้ใครนอนเต็นท์อยู่พี่
หรือ อ๋อรู้แล้วทำไมมันมืดไอ้เหี้ยใส่แว่น เหี้ยใส่แว่น
อุ้ยนี่มันสวยนี่มันสวยมาก นี่เขียนว่าอะไรโถง
กองอาคันตุกะ
ตอนนี้มันเป็นโถงนะในถ้ำมันจะเป็นโถงอย่างนี้เลยหินย้อยนี่เกิดจากอะไรพี่เราก็เล่าใหม่
มาจากการตกตะกอนของน้ำ
แล้วทำไมมันเป็นหินได้น้ำ
มันหินปูนนะมันคือหินปูนมันมาตามน้ำกัดเซาะ
ดูข้างหลังของผมมันจะเป็นแบบ เป็นโถงแบบหินสวยมาก ตอนนี้เราอยู่ในจุดที่เมื่อกี้ได้ยินไกด์เขาบอกว่าเป็น ท้องพระโรงนะครับคือเป็น เป็นโถงใหญ่ของถ้ำนะฮะ คือมันมันใหญ่มากกว้างมากก็จะมีแบบว่าหินย้อยแบบ หินย้อยเต็มไปหมด ลองดูนะ เนี่ยดูจำนวนดูขนาดคน ตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าถ้ำนี่คือใหญ่ใหญ่มากของข้างหลังผม ข้างบน เข้าถ้ำเมื่อกี้เป็นไงเมื่อกี้เข้าถ้ำ
ก็ร้อนดี
ดีครับได้ศึกษาประวัติศาสตร์
นั่นแหละดาบซามูไรจัดไป
พี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ดูไม่เคยดูซากาโมโตะอ่ะ
อย่าไปเล่นที่ไหนนะพังหมดร้านเรื่องเยอะ
สวยอยู่นะน่าไปเป็นพ็อปประดับห้องอยู่นะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ภูผาคาเฟ่ฮะภูผาคาเฟ่ก็จะมีวิวแบบเป็นธรรมชาติเป็นป่าสนมีแม่น้ำตอนนี้เรากำลังจะลงมาดูที่สำหรับกางเต็นท์กำลังเถียงกันนี่ พี่ผมขอโทษด้วยครับพอดี เขาไม่ค่อยเต็มครับ กางในน้ำได้ไหมครับ
กางในน้ำ ได้ไหมคะ
จมน้ำ
กางในน้ำไม่ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจม
อ๋อ
เล่นน้ำได้ไหมครับ
เล่นน้ำไม่ได้นะคะน้ำลึกค่ะแต่พายเรือได้ค่ะ
แต่ถ้าว่ายน้ำเป็นก็คือเล่นได้อยู่
เล่นไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
ไม่อนุญาตให้ลงน้ำนะคะ ใช่ค่ะ
ต้องล่ามโซ่คนนี้ไว้คนนี้เห็นน้ำไม่ได้ชอบโดดลงน้ำ
ก็วันนี้ว่างค่ะว่างหมดเลย
คืนนี้ไม่มีใครเลยเหรอนอกจากพวกผม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เล่นอะไรเยอะเลย
เออตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะตรงนี้ปะล่ะ
เออตรงนี้แหละมันเห็นวิวชัด
คือตื่นเช้ามาปุ๊บโอ้
พาไปมีโรงแรมให้มันนอนนะแต่ เยี่ยเรื่องมากว่ะ
ก็ได้ตรง
นะหลังจากตกลงเลือกส่วนกางเต็นท์กันอยู่สักพักก็ได้ที่กางเต็นท์แหละ อยู่ตรงโน้นนะ เรากำลังเดินขึ้นไปเอารถลงมา
อะไรมันขึ้นแค่นั้นอ่ะ
ภูผาคอฟฟี่แคมป์ ตั้งอยู่อำเภอบ้านคา ห่างจากตัวเมืองราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร ผมบอกเลยว่าที่เนี่ยสวยและสงบมากๆ ค่าเข้าบริการจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคน มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย บอกเลยว่าพวกเราทั้งหมดประทับใจที่นี่มากๆจริงๆ ที่ภูผาคอฟฟี่แคมป์ นอกจากจะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยแล้ว ยังมีกิจกรรมที่ให้ทำอีกด้วย เช่น ตกปลา พายเรือ หรือบินโดรนชนต้นไม้
สอง หนึ่งสองเอาไหมเอาไหมหนึ่งสองเออนี่
ไม่ได้
ถอดเสื้อวิ่งนะพุงนี่
ต้องถอดต้องถอด สาม นี่เราจะมีแต่
รสดี
จริงๆแล้วใส่แค่นี้นะเป๊ปซี่รสดี
น้ำปลา
ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่น้ำมันหอยไม่ต้องใส่ปากด้วย
ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเจ้ากล้อง Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ สี่ ตัวใหม่นี้ พกพาง่าย สามารถถ่ายและนำไปรีเฟรมทีหลัง ทำให้ผมจะไม่พลาดช็อตและมุมกล้องสำคัญสำคัญอีกด้วย แถมยังมีฟีเจอร์ที่ผมค่อนข้างชอบ นั่นก็คือ Gesture Control เพียงแค่เราชูสองนิ้ว ตัวกล้องจะทำการบันทึกภาพนิ่ง และถ้าเราชูห้านิ้ว จะเป็นการบันทึกวิดีโอ ซึ่งสะดวกมากจริงๆ
แต่ว่าเข้าเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีเช้าวันที่สองครับ ตอนนี้ แปดโมงจะสี่สิบ แปดโมงสี่สิบเพิ่งตื่น บรรยากาศตอนเช้ากำลังดีเลย นี่คือวิธีการเก็บเต็นท์แบบไหนครับ
เป็นการเก็บเต็นท์ของสองชิ้นครับ เพราะว่าเวลาเก็บเต็นท์มันจะมีพื้นที่ที่น้อย เราต้องหัดไว้ มันเป็นอะไรที่ยากแต่ว่าทุกคนทำได้
โอ้ยป้ายก็ไม่แก่นะ นี่ฮะ
นี่
นี่นี่ของแบรนด์อะไรเราจะดูกัน Naturehike นะฮะเต็นท์ก็ Naturehike ของทุกอย่างเราใช้เป็นของ Naturehike นะถุงนอน
โมบีการ์เด้นฮะ
นอน Naturehike นะฮะ เบาะรองนอนก็ Naturehike การนอนเมื่อคืน
นอนไม่ค่อยหลับเลยครับ
เพราะว่าอะไรครับ
นอนไม่ค่อยหลับไม่รู้เป็นไร
ผมก็นอนไม่หลับเหมือนกัน
ทำไม
มึงกวนนะพี่
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
วันนี้เรามาน้ำตกเก้าชั้นฮะหลังจากพักกินข้าวเสร็จ คือนี่ไงนี่ไงนี่ไงแผนที่แหล่งท่องเที่ยว เราอยู่ไหนเนี่ย
นี่นี่
คุณอยู่นี่
นี่ไปหนึ่ง สองสามสี่เชียไกลชิบหาย
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
นี่มันบอก
อันนี้คือก้าวโจรใช่ไหม
เก้าโจรเนี่ยคืออันนี้ที่เรามา
ก้าวโจรก้าวช้างอันเดียวกันใช่ไหม
ใช่อันเดียวกัน ทางขึ้นก็เอาเรื่องอยู่ มันเดินขึ้นเขาอ่ะ
ดีเหมือนกันลดความอ้วน
นี่มาตั้งนานเพิ่งถึงชั้นสาม น้ำน่าจะเย็นนะแต่น้ำจะออกสีหน่อยระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเท่ากับ
ไม่สีอันนี้โอเคอยู่
ไปกลับสามกิโล
สีอันนี้โอเคอยู่
อันนี้น้ำตกชั้นสาม อีกหกชั้นเราจะถึงชั้นเก้าชันเอาเรื่องข้างบนมีสะพาน เออตรงนี้วิวสวยดี ชั้นที่สี่ เนี่ย อีกห้าชั้น ชั้นห้าแล้วครับ
ถึงยังวะ
เนี่ยชั้นห้า ทางก็เริ่มชันขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ ร้อนอากาศร้อน น่าจะสามสิบกว่าองศา
ไม่มีน้ำด้วย ขาดเลยเฮีย
เออลืมหยิบน้ำมาเลย ชั้นหกแล้วฮะ ไปอีกสามชั้น ทางชันไม่พัก ไงบ้าง
หมดแรงซีเว่า นะ
โอเคนะ โอเคก็ไปกันต่อ กับทาง อีกร้อยยี่สิบเมตรเองถึงชั้นเจ็ด ชั้นเจ็ดแล้ว เออชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดขึ้นมามันจะ ความห่างกันมันจะไม่ห่างกันมาก ประมาณร้อยร้อยกว่าเมตร แต่มันทางมันจะชันขึ้นไปเรื่อยๆเลย นู่นอะ หวังว่า ขึ้นไปถึงชั้นเก้ามันจะมีแบบ ทีเด็ด แบบน้ำตกคงจะสวย ให้ไปดูกันฮะ อันนี้ ถึง ชั้นที่แปดแล้ว ชั้นที่แปดก็เหมือนเป็นลำธารน้ำตก มันในซอกหิน เนี่ย เรากำลัง ก้าวขึ้นไปน้ำตกชั้นที่เก้า จากชั้นแปดเมื่อกี้ มาชั้นเก้า ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยเมตร หรือว่านี่เหรอ ที่เขาลำเลียงน้ำไปทำน้ำตก ถึงแล้ว ชั้นเก้า ก็โอเคนะ น้ำมันแอบน่ากลัวหน่อยนะ แล้วก็น้ำเย็น เดินขึ้นมาตั้ง หนึ่งจุดห้า กิโล
ก็ถือว่าครั้งหนึ่งเคยพิชิต ก็ไม่แย่อย่างที่คิด ถ้าใครอยากมาก็มาลองได้ครับ ถือว่าคุ้มค่าอยู่
มันก็คือสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงน้ำตก เราก็ไม่เคยมากัน มันก็ภาพก็เป็นอย่างนี้ มันก็โอเคแต่ว่าน้ำมันดำไปหน่อย น้ำอาจจะน้อยไปหน่อย เราไม่ได้มาหน้าฝนด้วย มันเป็นหน้าร้อน คือเราไม่รู้ว่าข้างบนเป็นยังไง เราก็ได้มาเห็นสักครั้งหนึ่งว่ามันเป็นอย่างนี้ การเดินทางที่ไม่รู้ว่าปลายทางนั้นมันเป็นยังไง มันก็ตื่นเต้นดี ถึงบางทีมันอาจจะรู้สึกผิดหวังเล็กๆที่แบบมันไม่ได้สวยอย่างอย่างที่คิด แต่ก็ก็โอเคที่ได้มาเห็น
นี่ ทองนะครับ ทอง ทองเหรอวะ อ๋อได้แล้วได้แล้ว
ต้อง
เคยแช่ออนเซ็นที่ญี่ปุ่นไหมล่ะ
รีบ
เฮ้ยโอ้ย
เออ
ทำมาหมดแล้ว
เย็น เราอยู่ที่บ่อน้ำพุ บ่อคลึงมะ
ก็สบายอ่ะ
บ่อบำบัด
บ่อคลึง
ก็สบายอ่ะ
ความเงียบ
กำลังนั่งนั่งแช่เท้ากัน มันทำให้แบบว่าอาการบาดเจ็บที่เท้าเรามันดีขึ้นนะ มันมันเป็นการบำบัด
เออก็เหมือนอะไรประคบร้อนประคบเย็นอ่ะ
ใช่ใช่ เออมันก็สบายดีนะ ลองเอามันล้างหน้าดิ
อ่ะฮอน ล้างหน้า
ครับสำหรับวันนี้ทริปนี้ราชบุรี ก็จบลงแล้ว เป็นไงบ้างพี่
โอ้ว้าวมากเลยครับทริปราชบุรีครั้งนี้ฮะมาต้องมาฮะ
ต้องมาเป็นที่แนะนำเป็นที่
ใช่ปกติจะเป็นคนที่แบบเรื่องมากนะแต่ว่าที่นี่โอเคมากเลยต้องมาว้าวว้าวจริง
สองวันที่เรามาที่ไหนชอบที่สุด
ๆจะเป็นชอบที่แคมปิ้งที่เราไปพักอะครับมันมันดีอะ
สำหรับวันนี้ก็ จบทริปราชบุรี
แล้วแล้วแล้ว
อ่ะ
<laughs> ไม่จะขัดไม่ให้มันจบ
จบทริปราชบุรีครับไว้เพียงเท่านี้
บ๊ายบาย
ฝากด้วยครับฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูล แชมป์แน่นอน ไปเจอกันใหม่ทริปหน้าเราจะไปไหนไว้ติดตามกันครับ
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์การท่องเที่ยวของพวกเรา ซึ่งยังมีอีกหลาย ๆ ที่ที่ยังไม่เคยไป และอยากจะไป เพื่อจะนำเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้เจอมาเล่าสู่กันฟัง ผมขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และหวังว่าสิ่งที่พวกเราทำจะมอบรอยยิ้มคืนกลับให้แก่ทุก ๆ คน